สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
โจทย์เก่าๆตำรวจที่โดนบิ๊กโจ๊กดำเนินคดีไว้ไม่ว่าจะที่ชลบุรีตำรวจตม.หรือใครต่อใครทั้งหลายที่เคยโดนบิ๊กโจ๊กดำเนินคดีตอนนี้ก็ทยอยดำเนินคดีแจ้งความกลับ สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับ ช่วงนี้ก็จะมีข่าวปฏิบัติการเอาคืนกันเยอะแยะ หลังจากที่บิ๊กโจ๊กหมดอำนาจนะครับในสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ได้ดูแลเกี่ยวงานสืบสวนสอบสวนนะครับบรรดาโจทย์เก่าๆตำรวจที่โดนบิ๊กโจ๊กดำเนินคดีไว้ไม่ว่าจะที่ชลบุรีตำรวจตม.หรือใครต่อใครทั้งหลายที่เคยโดนบิ๊กโจ๊กดำเนินคดีตอนนี้ก็ทยอยดำเนินคดีแจ้งความกลับบิ๊กโจ๊กและเครือข่ายกันทั่วหน้า เราจะได้เห็นข่าวกันเป็นประจำทุกวันอย่างวันนี้ก็มีตำรวจตม.จำนวนมากเหมือนกันนะครับที่เริ่มจะปฏิบัติการแจ้งความเครือข่ายบิ๊กโจ๊กนะครับ นะแล้วก็ยังมี คนบางคนก็ได้รับมอบหมายให้เดินสายแจ้งความดำเนินคดีกับเครือข่ายบิ๊กโจ๊กและบิ๊กโจ๊ก นะและก็ให้สัมภาษณ์กันเป็นรายวันนะครับ ต่อหน้านะครับ ผู้มีอำนาจในสำนักงานตำรวจแห่งชาติและบิ๊กโจ๊กก็ นะ ถ่ายรูปร่วมกันกินข้าวร่วมกันหวานเจี๊ยบด้วยกันแต่ลับหลังฟันกันเละครับ และรายงานข่าวล่าสุดที่ผมได้รับทราบข่าวจากตำรวจชั้นผู้ใหญ่และก็นักการเมืองเนี่ยก็จะมีการกวาดล้างดำเนินคดีกับ ลูกน้องบิ๊กโจ๊กหลายคนนะครับจะมีการออกหมายเรียกหมายจับก็มีการตรวจสอบเส้นทางเงินถ้าถึงบิ๊กโจ๊กก็จะดำเนินคดีไม่ถึงก็ไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นตอนนี้อยู่ในช่วงของการตรวจสอบเส้นทางเงินเพื่อดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องบัญชีม้า พนันออนไลน์ฟอกเงินปฏิบัติการเอาคืนเนี่ยก็จะเห็นหน้าเห็นหลังกันไม่น่าจะเกิน1 เดือนเนี่ยแหละครับเราก็จะเห็นว่าตำรวจในสายบิ๊กโจ๊กก็อาจจะถูกดำเนินคดีจำนวนมาก นะครับนี่แหล่งข่าวที่ผมได้รับทราบมาซึ่งเป็นเรื่องที่เป็นความจริง นะครับ นะถึงตอนนี้ก็ตัวใครตัวมันครับกรรมใดใครก่อไว้ก็ต้องรับกรรมใครไปกลั่นแกล้งใครก็รับกรรมแต่ถ้าใครปฏิบัติหน้าที่โดยสุจริตก็ไม่เป็นไรครับปฏิบัติการเอาคืนครับตอนนี้เยอะแยะไปหมดครับแม้กระทั่งพี่เสรีพิสุทธิ์นั้นก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับนายกและผบ.ตร.คนเก่ารวมถึงกตร.ที่ยกมือเลือก เศรษฐาเป็นนายกเพราะนั้นทั้งเกมการเมือง ละครการเมืองและละครในสำนักงานตำรวจแห่งชาติกำลังเริ่มต้น ใครที่เป็นสายบิ๊กโจ๊กตอนนี้ก็หนาวหนาวร้อนร้อนโดนเช็คบิลย้อนหลังกันทั่วหน้าทุกรู เห็นดีเห็นงามเห็นว่ามีประโยชน์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ